หลายคนรู้จัก Jägermeister ในฐานะเหล้าสมุนไพรขวดสีเขียวที่สาย party ต้องมี แต่เคยสังเกตไหมคะ ว่าบนฉลากมีรูปกวางที่มีกางเขนเรืองแสงอยู่กลางเขา สัญลักษณ์นี้ไม่ได้มาเพราะความเท่ แต่มาจากตำนานสุดมหัศจรรย์ที่ย้อนกลับไปนับพันปีค่ะ สัญลักษณ์นี้มาจากตำนานของฮูเบอร์ทัสพรานป่าใจหยาบช้าในศตวรรษที่ 8 วันหนึ่งขณะที่เขากำลังล่าสัตว์ในวันศักดิ์สิทธิ์ เขาได้เผชิญหน้ากับกวางตัวใหญ่ที่สง่างาม และสิ่งที่ทำให้เขาต้องหยุดชะงักคือกางเขนที่ส่องประกายระยิบระยับอยู่ระหว่างกิ่งเขาของกวางตัวนั้น เหตุการณ์นั้นทำให้ฮูเบอร์ทัสเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นคนที่มีเมตตาต่อสัตว์และธรรมชาติ จนได้รับการยกย่องให้เป็นนักบุญแห่งเหล่านักล่า ส่วนคำว่า Jägermeister ในภาษาเยอรมันแปลว่า Master Hunter หรือหัวหน้าเหล่านักล่า เพื่อเป็นเกียรติแก่ตำนานนักบุญคนนี้ และกลายเป็นการเตือนใจให้เหล่านักล่าสัตว์เคารพต่อธรรมชาติเสมอนั่นเองค่ะ และไม่ใช่แค่ฉลากที่ดูขลังนะคะ แต่สูตรข้างในก็ลับสุดยอด Jägermeister ประกอบด้วยสมุนไพร ผลไม้ และเครื่องเทศถึง 56 ชนิดจากทั่วโลก ซึ่งถูกเก็บเป็นความลับมานานเกือบ 90 ปี มีข่าวลือแปลกๆมากมายว่ามันผสมเลือดกวางหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ มันคือสมุนไพรล้วนๆที่ผ่านการบ่มในถังไม้โอ๊กนานถึง 1 ปีเต็มต่างหาก